Dast ko'tarish bahslari o'z nihoyasiga yetdi.
Same weight.
Sportchi o'zining uchinchi imkoniyatida yana
Kilos, his final attempt. Sutthipong Jiram, Thailand. A good lift, Jiram Sutthipong.
Rahmat Abdullah.
Representing Thailand, Sutthipong Jiram.
Kumush medali sovrindori tailandlik sportchi Sutipong Jiram.
อ๋อดีใจอย่างยิ่งครับทำเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณนายกสมาคมที่ให้การแข่งขัน แล้วก็ขอบคุณกฟผที่สนับสนุนมาตลอดครับแล้วขอบคุณแฟนๆยกน้ำหนักครับที่ส่งอะไรเชียร์มาครับ เอ่อเป้าหมายต่อไปครับซีเกมครับผม เจอกันครับ
พูดถึงผลงานของนักกีฬา
ครับผลงานในครั้งนี้นะครับสำหรับทีมนักยก น้ำหนักกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้รับความสำเร็จด้วยดีนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจ อันดับแรกก็คือนักกีฬานะครับที่ได้พยายามฝึกซ้อมใช้เวลาฝึกซ้อมนานจนก้าวมาสู่ความสำเร็จในวันนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องยกให้ทีมประเทศไทยที่เฝ้าฟูมฟักนักกีฬาเป็นระยะเวลานานกว่าจะมาประสบความสำเร็จในเวทีแห่งนี้ครับผม
Weightlifting action continues here with the women's fifty-nine kilo C category starting.
Janonlar ertangi musobaqani ayollar o'rtasida ellik to'qqiz kilogramm vaznda.
ขอบคุณน้องนักกีฬาที่สร้างความสุขให้คนไทยทั้งประ